ตัวเอง สบายดีป้าลุง
เอาเนี่ยสองแทงลูกไฟจะจอบจ้า
มื้อนี้เฮาก็จะถ่ายคลิปให้แม่เฮา
เออแท่งนั้นมันของเจ้ามันของครัวเจ้าแล้วนั่น เอาไว้สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
เจ๊เพิ่นเจ๊เพิ่นมา
มานางช่วยจ้านางช่วยนะคะช่วยกันตักช่วยกันตักจ้า
เจ๊เพิ่นมา แจกกระแลมพี่น้องเว้ย เพิ่นมาแจกกระแลมให้ทีมงานบรรณมองสั่ง ศาลาคุณซ้ำ
นะกับบริมาแค่นั้นนะคะมันค่ะ ทอดมากกับมือนะคะปลูกเองพ่อแม่จ้า
ปลูกเองทอดเอง
จ้า
ปลูกเองทอดเองแซ่บหรือไม่แซ่บไม่รู้ถ้าแล้วก็ต้องกินนะเจ้าค่ะ
มันเอียงบ่ฮิตมัน
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินติ มันบ่มันบ่ค่อยแข็ง
โอ้ยมัน
ขนาดคนแข็งก็ยังอ่อนอยู่นี่ กินแข็งก็ยังอ่อนคือกัน
สวัสดีค่ะ อะไรอีหยังหัวอีหยังหัวค่อยว่าเจ้าเนี่ยบอกโอ้แต่มันเป็นเป็นแท่งนี่นะเป็นโชก
ยกขึ้นนะลูก
ไอศครีม
ไอติมกระแลมมาช่วงงานปัญหากระแลม
อืมกระแลมกระแลม
กระแลมจ่า
สองสี่หก สองสอง
เจ๊เอาไปจัดการเลย
เย้เย้ครบแล้ว
เจ๊จะเห็นหัวเขาจะแล้ว
เอาถ้วยใส่น้ำมามา เออ นะตุ่มมาก เออมันต้องมีน้ำเอ๊ะ ต้องมีน้ำ
ให้กำลังใจ ร้อนๆอากาศร้อนๆเหมาะกับอากาศร้อนๆกินกระเทศสดชื่น
พอแล้วพอแล้ว
ตื่นเต้น
มันเกินคนแล้ว
เกินคนละบ่ได้ยังรับ ผู้แรกจะให้ไปให้หาคนงานผู้ก่อน พวกเขาเห็นเวียก
ก็ต้องให้คนให้กำลังใจก่อนที่ได้มีให้กำลังใจต่อไป
เอาเด็กน้อยเอา
สอง สองสี่หก สอง เอาไปแล้ว
ต่อไปต่อไปจะเติม จะถิ่มจอบเลิศ
เอาไปเจ็ดอันแล้วเดี๋ยวมีคนมาเบิ่ง
อะไรอยากได้รอบสองก็ถือจอบ สวัสดีจ้า
เออ
เอาขอบก้อนเอาขอบก้อน
เราก็ทันได้ตักตัก มันคือแข็งจังซี่เนาะเฮ้อ
บอกบอกให้เขาเห็นเลยถามว่า
เราไปบอกมึงว่า คือของทาง
บอกถาม จริงๆตอนจะเธอไปนะเขาเห็นประมาณ
ไปสั่งแรงทำโทษพี่น้องเลย
ขอโทษไปบอกอยู่นะผมก็เลยเข้ามา
เนาะ พอล่ากำลังตัก ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องซอยเขาก่อนนะจ้าสวัสดีห้าร้อยหกสิบคนจ้า ปุ๊เดี๋ยวเห็นเรียกกันเด้อจ้า โดยสบายดีจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้า
คอยว่ามันเปื่อยก่อนจะเอาไปก่อน แม่ แข็งใจ แม่บอกว่าเอาไปก่อน
กูมาเอ๊ะบัวกูไปยังไง
ผสมปูนผสมปูนมันล้างสิน
อ๋อความแล้วความแล้วความแล้ว
เอาสีอันสีซิวก็บอกเลยสีคือเจ้าของก็ได้
ไอติมจ้าไอติมกินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วมีทุกวัน มันเสียแล้ว ไป ตายเลย ทุกคนใจเย็นเด้อ โอ้ยนมกะ ลูกกระเต้าดูดนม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 ก็ไม่ได้ออกก็เลยไม่ได้ใส่
เอาต้อยใส่โต๊ะจอกนั่นต้อยจอกนี่
ที่เป็น คะแนนจะตีข่อย
อะไรบ่หายบ่ คนมาทางงาม ขอบใจเด้อ
ผู้บ่าว พี่รอแท้
เอาได้ ไอ้จัน เป็ดเด้อเอาขีดไม่ย่างมาแหละ
พักไว้ก่อนก็ได้ลูก
มาตาไปจอยนี่
เดินแคทวอล เจ๊
ตาคือแม่
ย่างย่างยังไร
มันมากกว่าแม่
ฉันเที่ยวไปให้ผู้บ่าวก่อน
เออผู้เบาไอ้ญี่ปุ่นบ่ นี่กับผู้เบาญี่ปุ่น
มาไอ้นี่นั่งขูดบาทแรกก็ได้ก่อน
ก่อนแสงไปแล้วบ่เบาแสงรอๆนะ เมื่อแล้วบ่
เออ
คนงานเฮาก็ให้ได้กิน เด็กเล็กเด็กน้อยก็ให้ได้กินคือกันนั่นแหละเนาะเขาเฮ็ดงานบ่ทันได้บัดหลายปีไปเขาก็ใหญ่ได้พี่น้อง
เอาเละเละ
เนาะกินน้ำตาล หากแต่ว่ากินก็ให้อยู่เป็นระบบระเบียบเนาะเด็กน้อยนะบ่ให้เล่นกระดูกละลายไปเสียบเขาเล่นแต่โอ้ย ก็เลี้ยง
ค่อยลูกเอ้ย
เอออยู่มอมอเมเมปลอดภัยปลอดมันนะผมยังเอา
สามแสนไป ไปซื้ออยู่ศูนย์ไอ้ วีโว
และก็ถือว่ายอดเข้ามาพี่น้องเข้ามาสองยอดพอดี ยอดที่หนึ่งกับ
เป็นไง
ด้วยครอบครัว
ไอ้กล้องเจ้ากล้องข่อยนะ
ปัจจัยมาต่อยอดหนึ่งพันบาท และก็ยังมีเทาลิงโต เออกามาต่อยอด
พอละจี้
แล้วก็มีครอบครัว
โผโผโผป้าดเลิศเลยค่ะ
น้องๆเด็กๆโอ้ยเด็กๆเราสิได้กินอยู่
ร้อยเก้าบาทพี่น้องเนาะ ถือว่ายอดพวกเฮาก็ คอยทยอยมาหน่อยก็บ่เป็นงานพี่น้องเพราะว่ามันมีวันพักราชการเนาะ เป็นวันอาทิตย์
จอยเอ้ยตากะแลมอย่ายิงแขวเด้อ ยิง
พวกเฮาก็ยังยังดีอยู่ดอกนอกก็ได้ไปต่อไป
ขมักขมุย
ขมุกขมุย ขมักขมุยมาแต่ไสอีก เจทั้งสองมาแจกกะแลม
ข้อมูลให้มันถูกด้วย
บ่าวบอยเป็นผู้ไปซื้อแต่เจทั้งสองเป็นผู้ขับซาเล้งมาแต่บ้านอันนาหัวคำพี่น้องเลย
เลือดนักขาย ไปซื้อน้ำพวกนางค่ะเลย
อืมอืมอะไรบ่เจเออ
แหล่บ่ขายนะ
บ่าวบอยไปสั่งเมื่อวานนี่ เป็นอาม่ามื้อนี้เนาะ ยังหลายได้ยังบักหลายหนึ่งได้
ตัดตลอด เอาไป
ได้หลายแล้วเอาไปโลดยันมันเปื่อยเพราะว่ามันแดดแห้ง
เปื่อยดอกเปื่อยกับหยกจอกโลกอะไรก็หยกสดโลก
หยกจอกดำโลดเนาะ
เปิดกระยกสดอร่อยจากพี่น้องจะกินง่าย
หยกสด <laughs>
ยกสดยกสดคุณวะ
พี่น้อง คือน้ำลายน้ำอยู่จักลูกพูดแถวนี้ อย่าพาลูกอย่าพาแป๊บนึง
เออ
ให้สร้างก็ด้วย
แป๊บนึง
ออกออกออกอยู่
ลูกเด้อ
ไม่ได้ว่าแต่เด็กน้อยกับตันกับกลืนคือกันพี่น้อง
แม่นแท้น่ะสามถัง
หนึ่งลูกหลานแป๊บนึง
ไปเฮ็ดภารกิจเรียบร้อยก่อน
แม่นแท้เอามาสามถัง ตักสองถังเด้ถังหนึ่งเอาไปเสิร์ฟอัน
หาสปอนเซอร์มาสิคะ
โอเคเนาะ
หาสปอนเซอร์ให้แหน่พี่น้องเอา
อืม
โอ้ย ถังหนึ่งถังหนึ่งเท่าไดนี่เฮ้ย ถังหนึ่งเท่าไดสิไปหาสปอนเซอร์มาซื้อเนี่ยนะสิบอกเขาเจ้านี่
พันหาในเต็มถัง
พันหาเต็มถังพี่น้องเด้อนี่เด้อ ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์เลี้ยง ไอศครีมน้ำเย็นๆ บริจาคทานมาได้พี่น้อง
จอยใช่แน่เฮ้ยมันหน่อยโคตรเลย
สามก้อนจอย
เออ
ชาจอยก็ได้ยินว่าคุณแม่สิมาเข้ามามื้อนี้
กินไปหน่อยดมกิน
บ่แม่นคุณแม่
ไปแต่เก้าได้สั่ง
บ่แม่นคุณแม่มึงจูทูบมาติ
แม่
มันบ่ได้เข้ามาแล้วแต่ละมื้อก็ได้
อืม ลักษณะเนาะ จะกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นกลิ่นแม่นี่ก็ได้
มันกินไม่หิวใช่กินเหม็นลูกสาวอ่ะ
อืม
กินน้ำยังเห็น
โอ้ย
แจ๊มึงมันก็เตะบาลเอามาขาด
ขึ้นเริ่ม
เออ
ว่าเยอะได้ผู้บ้าน
อืมบ่เห็น
น่ะมึงดูนะ นางว่าผู้บ่าวลายลายมือเตะบ้านน่ะมีแต่บักละหล่อนางว่า
ผู้ไปเอาไปเอาทองแบบมันเตะบาล
ได้ใช่ตู้อืม ไม่เจออยู่
ตาแสนแน่
อืม
อืม
เห็นความหล่อผัดใจอ่อนละถ้วย
แม่น
เอาไปเอามานั่นเพิ่นบ่เอาเงินซ้ำบ่
ป้าบรถโถรถเจาะ
พอไปนับเบิ่งขาดทุนว่าสั่น
จริงๆก็จะมีสปอนเซอร์ไปเลี้ยงเขาอยู่พวกนักกีฬานะ
แม่นอยู่เลย
ครั้งหนึ่งก็ กุ้มอยู่เนาะ เนาะคนนะ
แม่นแม่น คู่กันแล้วบ่หม่องตัดเลขนี่ครับ
เออ
ยังแต่หม่องก่อเนาะ
มีแต่แถวนี่หน่อยไอ้สามสี่คนอยู่เนี่ย
ยกขึ้นสูง
ได้กินทุกคนได้กินทุกคนใจเย็นๆ เดี๋ยวก็บอกเมื่อดับจ้า
แม่นบ่เฮ้ย
ข้าดอกมามาโอ้ยฮ้อนดิ
เอาเบิ่งอยู่
ได้หลายๆ คันบ่เอิ้นเอาอลีกับบ่ได้ จอกเดียวนี่ก็ยังยากแหละเอิ้นเท่าได้เถื่อ
พอดีสามเลย สามผู้อยู่ที่ไหน
เจ้บริการเองเลยบ่เจ้
เอ้า ก็เอาขึ้นก่อนเนาะ
กินเลยนะกินเลย
เบิ่งไปน้ำลาวนี่แหละ
อย่าเตะเชือกแหว
เอาตาย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง นี่เอาสำเร็จซะก่อน ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องสบายดี
อีหยังจมอีหยัง
นะโมตัสสะ
ได้ยินอม
เจมันใส่ฮะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจมอีหยังนะพี่น้อง
สวัสดีจมมนต์กับบ่แม่นป้าหมอยังอันนั้นน่ะ ฮะ หมออาช่องหมอพุ่น ป้าที่โท หมอหวานสะบ่ อืมพี่น้องเอ้ย หวานปะทะหวานมื้อนี้ ลาเลยเด้อพี่น้องสบายดีจอย มึงแนมมาดู
ขาดตัดน้อย
ค่ะสัมพี่น้องเอ้ยนางมา